กุล วันนี้จะมานำเสนอเนื้อเรื่องนิทานพื้นบ้านนางสิบสองค่ะ
นานมา นานมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อนนท์และภรรยาของเขาชื่อพามณี ทั้งสองมีลูกสาวถึงสิบสองคน ทำให้ฐานะทางบ้านจึงค่อยค่อยตกต่ำลง เงินทองที่เก็บไว้ก็หายไปหมด
เออ นี่แม่ เราเลยกันดีอ่ะ ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันแถมยังกินเก่งซะด้วย
เออนั่นสิ ข้าวปลาอาหารที่มีตอนเนี้ยก็แทบจะไม่เหลือกลับมากแล้ว เนื่องจากต้องเลี้ยงดูลูกสาวทั้ง สิบสอง คน อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของนาง สิบสอง ก็ได้คิดอุบายว่าจะนำลูกๆทั้ง สิบเอ็ด สิบสอง คนไปปล่อยป่า
เอางี้ดีไหมแม่ เราอ่ะจะหลอกลูกๆของเราอ่ะว่าจะเราไปเยี่ยมญาติที่เขมร แล้วพอแล้วพอไปถึงกลางป่าแล้วก็ปล่อยเลย ดีไหมล่ะ
จะดีเหรอพ่อ เราจะเป็นยังไงล่ะ ฉันต้องเสียท่าจริงๆฉันคิดถึงลูก
ทำไมลูกมีสิบคนเองล่ะ ไม่เห็นครบสิบสองเลย หายไปไหนสองคนเหรอ ลูกลูกลูกไปที่ไหนอะจ๊ะ คลอดครบเปล่าคลอดครบเปล่าพ่อมันเอาไปไหนเปล่า ลูกจ๋าอีกสองคนอยู่ไหนจ๊ะลูก ลูกจ๋า
เอา ลูกหายยังไม่รู้ตัวอีก
อีกสองคน นับตั้งนานแล้วเมื่อไหร่ก็ได้สิบ ลูกจ๋ามาหาแม่หน่อยจ้า โอ้ สงสัยออกไปหาอาหารให้แม่กินแล้วมั้ง ลูกจ๋าอยู่ไหนจ้าสองคน เร็วถ้ายังไม่เร็วคลอดใหม่ก็ได้ ลูกจ๋าสองคนจ้า ตายแล้ว โอ้ อันนี้เพิ่งรู้ว่าเป็นลูกเขา นึกว่าลูกคนอื่นมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า นางสิบเอ็ดกับนางสิบสอง ต่อเลยจ้าต่อเลยจ้า
เพิ่งคลอดใหม่นะจะตัวใหญ่กว่าเพื่อน
เอาหน่าแม่ไม่งั้นอ่ะตายทั้งครัวแน่
อะไรเข้าพ่อสั่นจัง
แทนที่พ่อจะจูงลูกลูกจูงพ่อซะแล้ว
ใครพาใครไปปล่อยวะ
อีกประมาณแปดกิโลถึงลูกอีกประมาณแปดกิโลครับ
เมื่อมาถึงกลางป่า เขาก็บอกกับลูกๆของเขาว่าจะไปหาผลไม้มาให้กิน เมื่อได้โอกาส เขาก็หนีไปโดยหวังว่าจะมีคนที่ดีกว่านี้มารับเลี้ยงดู
โอ้โห
ในป่ามีมอไซค์ด้วย
ทำไมพ่อกับแม่เป็นอาจารย์หิวแล้วเนี่ย
ผิดบทลูกผิดบท
นางสิบสองรอบิดาของตนจนเหนื่อย
ทำไมพ่อกับแม่ไปนานจังหิวแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใช่ป่าแถวนี้หน้าตาน่ากลัวซะด้วย
เธอก็ไม่เดินมาแล้วนะรอบทางไกลวันเนี้ย
โชคดีที่นางเผาน้องคนสุดท้องมีความฉลาดมากกว่าพวกพี่ๆ จึงได้นำข้าวตากโรยตามทางที่เดินมา พวกนางทั้ง สิบสอง จึงได้เดินกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
นี่เขาเดินป่าเดินช้อปปิ้งกันเนี่ย
เฮ้ย มาได้ไง
โอ๊ยตกใจเหมือนกันเลย
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย พ่อแม่คิดถึงพวกเจ้ามากเลยมีมักจะกินไหม
เออฮะ
โอ้ลูกสาวทั้งสิบสองคนของแม่
โอ้โห
เจ้ารอดมาได้ยังไงเนี่ย แม่คิดถึงและห่วงพวกเจ้ามากเลยนะรู้ไหม
อันนี้เป็นแม่หรือเก็บพวงมาลัยลูก
เวลาผ่านไป <laughs> พ่อกับแม่ก็ได้คิดว่าจะนำลูกของตนไปปล่อยป่าอีกครั้ง และวันนั้นก็มาถึง พ่อของนางสิบสองได้นำลูกของตนไปปล่อยป่าอีก คราวนี้โชคร้าย นางเผาไม่ได้เอาข้าวตากมาด้วย ทำให้นางทั้งสิบสองติดอยู่ในป่า ตายแล้ว
เดินทางไกลยังเหนื่อยไม่พอเนาะ
เออเออพ่อนับวันจะไม่เป็นพ่อแล้วเป็นแม่แล้ว
พ่อกับแม่ไปไหนอีกแล้วเนี่ย บอกว่ารีบไปรีบกลับป่านนี้ยังไม่เห็นเลย แถวนี้เป็นป่าชายแดนซะด้วยสิ ฉันกลัวผีเขมรน่ะ
ชายแดนที่ไหนนะมวกเหล็กมวกเหล็ก
นางทั้งสิบสองได้อยู่ในป่าจนรุ่งเช้าของอีกวัน นางเผาได้บอกกับพี่ของตนว่าควรจะหาทางกลับบ้านใหม่ แต่เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที พี่พี่หนูขอโทษนะ หนูไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะทำแบบนี้กับเราอีก
จนจนในที่เอ้ย
ห่างไกลจากไฟหน่อยลูก
จนในที่สุดก็มาเจอกับนางยักษ์สันตราพอดี นางยักษ์ สันตาพอได้เห็นนางทั้งสิบสองก็เกิดความรักและเอ็นดู เนื่องจากตนไม่มีลูกและสามีของตนก็ตายไปแล้ว
อุ๊ย ลูกใครหลานใครละนั่น หน้าตาน่ารักน่าชัง มามาเขาจะมามาเป็นพ่อกับแม่พวกเจ้าเอง
นางจึงนำนางทั้ง สิบสอง มาเลี้ยงไว้ในวัง โดยสั่งให้ทุกคนในเมืองทานตะวันแปลงกายเป็นมนุษย์ให้หมด เนื่องจากกลัวว่านางสิบสองจะหวาดกลัวและเกลียดตน ส่วนตนเองได้เปลี่ยนชื่อจากสันตราเป็นสันธมารา
นางทั้งสิบสองใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างสุขสบาย จนกระทั่งโตเป็นสาว นางเภาก็เกิดสงสัยว่าเมืองนี้เป็นเมืองยักษ์
พี่ๆรู้ไหมว่าฉันเจออะไรมา ไปเจออะไรมาเหรอเผาน่ากลัวหรือเปล่า กองกระดูกนะสิ กองเท่าภูเขาแน่ ลองคิดดูสิทำไมเราไม่เจอ มดหรือว่าสัตว์สักตัวในเมืองนี้เลย เราหนีกันไปดีไหม
ด้วยความกลัว นางเภาจึงพาพวกพี่หนีจากเมืองยักษ์จนนางสันตราตามมา แต่มองไม่เห็นนางทั้ง สิบสอง เพราะเทวดาในป่าคุ้มครอง นางสันตราจึงกลับไปเมืองด้วยความอาฆาตแค้น
อย่าให้เจอนะไปกินให้หมดทุกตัวเลย เอ้ย ทุกคนเลย
นางทั้งสิบสองดีใจที่หนีจากนางยักษ์มาได้ แล้วก็เดินทางไปโดยไร้จุดหมาย จนมาถึงที่เมืองกุตลานคร ซึ่งมีราชารถสิทธิ์เป็นเมืองเป็นผู้ปกครองเมือง ท้าวรถสิทธิ์เมื่อได้เห็นนางเภาที่รูปงามและพวกพี่ๆของนาง ก็เกิดความรักใคร่โดยรักนางเภามากที่สุด
เข้ามาเข้ามา ข้ายินดีจะยอมรับพวกเจ้าทั้งสิบสองคนเป็นมเหสีของข้าเอง ว้า
จนในที่สุดนางสิบสองคนก็ได้ตั้งครรภ์ อีกด้านหนึ่ง ในขณะเดียวกัน นางยักษ์สันตราได้ใช้มนต์วิเศษของตน ดูภาพพวกนางทั้งสิบสองผ่านกระจก นางสันตราจึงได้เห็นและรู้ว่านางทั้งสิบสองอยู่ที่เมืองกุตลนคร และได้เป็นมหามเหสีของราชานุสสิทธิ์
มีความสุขกันมากใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้บทเรียนราคาแพงแก่พวกไม่รักเด็ก
เท่าไหร่
นางยักษ์ได้ตามไปจนถึงเมืองกุตลานคร และได้พบกับท้าวรถสิทธิ์ นางจึงเป่ามนต์สะกดสะกดให้ท้าวรถสิทธิ์รักใคร่และแต่งตั้งให้ตนเป็นมเหสีเอกแทนนางเภา
รักกูหลงกูรักกูหลงกูจะมาส่งกูแต่เพียงผู้เดียวโอ้
เมื่อนางสิบสองรู้ข่าวว่าพระสวามีตนมีมเหสีใหม่ จึงโมโหและอยากรู้ว่าเป็นใคร
มันเป็นใครกันนะ เมียใหม่ของท่านพี่เนี่ย
อยากเห็นหน้านักหนาว่าเป็นใคร ไป ไปดูกันไปจบเถอะ
พอดีนางยักษ์สันตรา
ทำไงดี หิวก็หิว ท้องก็โตขึ้นทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิวคิว
พอดีนางยักษ์สันตราผ่านมาพอดี นางทั้งสิบสองจึงได้รู้ว่าเป็นนางยักษ์สันตราก็ตกใจกลัว และร้องขอว่าอย่าทำอะไรตนเลย นางยักษ์สันตราไม่ยอมจึงเป่ามนต์ให้ท้าวรสสิทธิ์เกลียดนางทั้งสิบสองและสั่งนางทั้งสิบสองไปขังไว้ในถ้ำนางทั้งสิบสองต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในถ้ำขณะที่ท้องของนางก็เริ่มโตขึ้นทุกวัน ทหารไหม
ทหาร ยังยัง <laughs> ตกลงยังไง
อ่ะ มิดลุงมิดลุงอย่ามั่ว
นั่นสินั่นสิ ตอนนี้พี่ก็หลบไปใหม่จะโกหกไม่ขึ้นถ้าจะไม่รอดแล้วเรา
โอ้รีบพูดหน้าดูเลยฮะ
ฝ่ายนางยักษ์สันตรายังไม่หยุดแค้นนางสิบสองจึงออกอุบายว่าตนป่วยเป็นโรคประหลาดและได้เป่ามนต์ใส่หมอหลวงให้พูดว่าต้องใช้ลูกตานางทั้งสิบสองมาทำยาให้กินถึงจะหาย พระรชสีห์จึงรีบให้จัดการควักลูกตานางสิบสองมาถวายทันที โดยนางยักษ์ได้สั่งให้วิรุธและจำบังสมุนเอกของตนรับหน้าที่นี้
เมื่อมาถึงถ้ำทั้งสองได้ควักลูกตานางทั้งสิบสองทันที โดยเรียงจากพี่ไปน้อง ด้านนางค่อมผู้ซื่อสัตย์ต่อนางสิบสองได้อ้อนวอนขอให้พระรตสิทธิ์ไม่ให้ควักลูกตานางทั้งสิบสอง
ท่านไม่สงสารนางทั้งสิบสองและลูกๆที่ติดอยู่ในครรภ์เหรอเพคะ ไหนจะติดอยู่ในถ้ำอดข้าวอดน้ำ
นี่
และถูกควักลูกตาอีก
ก็ได้ก็ได้ข้ายกโทษให้
ในที่สุดนางค่อมก็ได้นำราชโองการมาให้วิรุธและจำบังดู แต่ด้วยตนเองแก่แล้วและหลังค่อมอีกด้วย จึงมาไม่ทัน โดยวิรุธจำบังได้ควักลูกตาไปทั้งสิบเอ็ดคนแล้ว เว้นแต่นางเภาที่โดนควักไปเพียงข้างเดียว เพราะตนมาทันทีที่นางเภาพอดี วิรุธจำบังจึงได้นำลูกตาของนางสิบสองใส่โถไปถวายให้นางสันธมาลา
นางคอมมาเท้าเคาะแล้วนะ
นางค่อมได้โมโหตัวเองที่มาไม่ทัน นี่ก็เป็นเพราะเวรกรรมของนางทั้งสิบสองที่ตอนเด็กได้ควักตาปลาออกมาเล่น แต่นางเภาควักออกมาเพียงข้างเดียว จึงไม่โดนควักลูกตาทั้งสองข้าง นางทั้งสิบสองต้องทนทุกข์ทรมานเข้าอีก ปวดทั้งตาและท้องแก่ที่ใกล้คลอด โดยหากบเขียดแถวนั้นมาย่างกินประทังชีวิต และข้าวที่นางค่อมคอยเอามาแอบถวาย
เวลาผ่านไปจนกระทั่งพวกนางคลอดลูกออกมา แต่ลูกของนางทั้ง สิบเอ็ด คนตายหมด เพราะพวกนางอดอยากจึงกินลูกตัวเอง เหลือแต่นางเภาที่ให้กำเนิดพระโอรส และตั้งชื่อว่ารถเสน รถเสนเป็นเด็กฉลาดและรูปงามมาก และเป็นหัวแก้วหัวแหวนของแม่และป้าทั้ง สิบเอ็ด คน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ความลุ่มหลงของนางนำไปให้นำมาซึ่งหายนะ ความลุ่มหลงในรูปโฉมของนางรักนางยักษ์ทำให้ท้าวรัฐสิทธิ์ขาดสติไตร่ตรอง และสามารถทำสิ่งที่โหดร้ายและอยุติธรรมต่อผู้บริสุทธิ์ได้
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ความอาฆาตแค้นของนางยักษ์สันธมาลาได้ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมอันน่าสลดใจ และสร้างกรรมชั่วอันหนักหนาสาหัส
โอ้